ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันพฤหัสบดีที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ เมื่อนายใหญ่ยังไม่สั่ง ถามมาตอบช้างจริงๆรัฐบาลไทยออกแถลงการณ์กรณีสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาแล้วครับ แต่มันควรเป็นแถลงการณ์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วไม่ใช่วันนี้ สถานการณ์เปลี่ยนมันไปคนละสถานการณ์กันแล้ว ครับ เบื้องต้นไม่มีใครต้องการสงคราม ไม่อยากเห็นทหารไทยต้องขนอาวุธมาสู้รบเต็มรูปแบบกับทหารกัมพูชา มันจะเสียหายทั้งสองฝ่ายโดยชีวิตทหาร แต่สิ่งที่ประชาชนอยากได้จากรัฐบาล คือความชัดเจนในสถานการณ์และทีท่าของรัฐบาลว่าจะเอาอย่างไร เพราะทางกัมพูชาขู่เช้าขู่เย็น ไม่เอาตามเขาชายแดนไทยกัมพูชาจะเป็นเหมือนฉนวนกาซา ทางกัมพูชาก็ออกตัวแรงครับแต่รัฐบาลไทยกลับเงียบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ประชาชนก็เคว้งสิครับ ในโซเชียลถึงได้ถามกันให้ควัก มีรัฐบาลนี้ไว้ทำไม เมื่อไม่มีข้อมูลไม่รู้รัฐบาลไทยจะเอาไง แถมยังมีข่าวรัฐบาลกับกองทัพเล่นดนตรีคนละเพลงมันก็ยิ่งไปกันใหญ่ ประชาชนก็เดากันไปตามอารมณ์ ถ้าจะรบก็รบกัน ไปดูแถลงการของรัฐบาลกันก่อน รัฐบาลขอยืนยันว่า จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้น รัฐบาลตระหนักถึงความสำคัญสูงสุดในการปกป้องอธิปไตย และคุ้มครองบูรณภาพของดินแดนไทยอย่างเต็มที่ โดยยึดหลักการในการแก้ปัญหาความขัดแย้งด้วยสันติวิธี สอดคล้องตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศ และยึดมั่นในหลักมนุษยธรรม โดยจุดเริ่มต้นของสถานการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในขณะที่กองกำลังฝ่ายไทยลาดตระเวนตามปกติในพื้นที่ฝ่ายไทย ซึ่งเป็นแนวที่ถือปฏิบัติเสมอมา แต่ได้เกิดเหตุการณ์ปะทะกันในช่วงเวลาสั้นๆระหว่างกองกำลังไทยและกัมพูชาที่บริเวณช่องบกจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งสถานการณ์จากการปะทะดังกล่าว ทำให้กองกำลังไทยจำเป็นต้องป้องกันตัวและปกป้องพื้นที่อธิปไตยของไทย เป็นการดำเนินการตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศ ภายหลังจากเกิดเหตุรัฐบาลทั้งสองฝ่ายได้หารืออย่างใกล้ชิดในทุกระดับ รวมถึงนายกรัฐมนตรีของทั้งสองประเทศ ได้มีการพูดคุยกันด้วยความห่วงใยในสถานการณ์ ผลจากการพูดคุย รัฐบาลทั้งสองฝ่ายเห็นตรงกันว่า จะร่วมมือกันทำให้สถานการณ์กลับสู่ปกติและไม่ลุกลามบานปลาย และเห็นพ้องที่จะใช้กลไกทวิภาคีต่างๆที่มีอยู่ในการแก้ไขปัญหา ซึ่งหนึ่งในกลไกนั้นคือกลไก เจ บี ซี ตามที่ผู้บัญชาการทหารบกของทั้งสองฝ่ายได้หารือกันไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่วนประเด็นที่ได้รับการสอบถามเกี่ยวกับทีท่าท่าทีของฝ่ายกัมพูชาที่อาจประสงค์จะใช้กลไกทางศาลหรือฝ่ายที่สามมาพิจารณาเรื่องนี้นั้น ขอเรียนว่าประเทศไทยในฐานะเพื่อนบ้านของกัมพูชา มีความมุ่งมั่นที่จะแก้ไขประเด็นปัญหาระหว่างกันโดยสันติวิธี บนพื้นฐานของกฎหมายระหว่างประเทศ สนธิสัญญาและความตกลงต่างๆเช่น เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และข้อมูลหลักฐานต่างๆรวมถึงภาพถ่ายดาวเทียม และไทยพร้อมที่จะเจรจากับฝ่ายกัมพูชาผ่านกลไกระดับทวิภาคีที่มีอยู่ระหว่างกัน เช่น เจ บี ซี การประชุมคณะกรรมการเขตแดนร่วม ซึ่งเป็นกลไกทางเทคนิคจัดตั้งขึ้นโดย เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เพื่อหารือเรื่องการสำรวจและจัดทำหลักเขตแดนทวิภาคี ซึ่งขณะนี้ฝ่ายกัมพูชาได้ตอบรับตามคำขอของฝ่ายไทยที่จะจัดขึ้น ในวาระที่ฝ่ายกัมพูชาเป็นเจ้าภาพ ในวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่กัมพูชา จี บี ซี คณะกรรมการชายแดนทั่วไปไทยกัมพูชา ซึ่งเป็นกลไกระดับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และ อาร์ บี ซี คณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาค ซึ่งเป็นกลไกระดับแม่ทัพภาค ซึ่งทั้ง จี บี ซี และ อาร์ บี ซี มีหน้าที่หลักในการดูแลสถานการณ์ชายแดนให้มีความสงบเรียบร้อย นอกจากนี้ รัฐบาลทั้งสองฝ่ายยังเห็นพ้องกัน ที่จะให้ความสำคัญกับการสื่อสารกับประชาชน เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดระหว่างประชาชนของทั้งสองประเทศ รัฐบาลขอยืนยันว่า ปัจจุบันสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาโดยทั่วไปมีความสงบเรียบร้อย รัฐบาลขอให้พี่น้องประชาชนมีความมั่นใจว่า ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ดำเนินการอย่างเต็มที่ตามขั้นตอนในการปกป้องอธิปไตยของไทย และรักษาสิทธิทางกฎหมายของไทยอย่างครบถ้วน และเชื่อมั่นว่าไทยและกัมพูชาจะสามารถแก้ไขปัญหาร่วมกันได้บนพื้นฐานของการเป็นเพื่อนบ้านที่ดี เพื่อความปลอดภัยและสวัสดิภาพของพี่น้องประชาชนบริเวณชายแดน รวมถึงความเป็นครอบครัวของสมาชิกอาเซียนด้วยกัน ในแง่การสื่อสารกับประชาชน ไม่ได้ตามหลังกัมพูชาก้าวเดียวนะครับ หลายก้าว วันนี้สิ่งที่รัฐบาลต้องบอกกับประชาชนคือไม่ต้องกังวลเรื่องศาลโลก ไม่ต้องกลัวว่ากัมพูชาจะลากความขัดแย้งลงทะเล ไม่ต้องกลัวจะเสียเกาะกูด ไม่ต้องกังวลว่ารัฐบาลไทยจะงุบงิบไปทำข้อตกลงกับกัมพูชาโดยไม่บอกประชาชน ไม่ต้องคิดเลยว่าทักษิณจะสมคบกับฮุนเซนหาประโยชน์จากทรัพยากรของชาติ นี่คือสิ่งที่ประชาชนอยากรู้ เพราะประชาชนรู้สึกไม่มั่นใจทั้งในสถานการณ์และตัวรัฐบาล แต่แถลงการเหมือนย้อนเวลาไปพูดเรื่องเก่า ถามนายกแพทองโพยหน่อยครับ วันก่อนฮุนเซนบอกว่าจะไม่เจรจาตามกรอบ เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม อีกแล้ว อ้างว่าปัจจุบันไม่สามารถนำมาใช้ได้อีกต่อไป เนื่องจากตลอดเวลา ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมายังไม่มีความคืบหน้าในการแก้ไขข้อพิพาท ประเด็นนี้รัฐบาลไทยว่าไง ไม่ตอบ เอาเข้าจริงทั้งไทยและกัมพูชายังต้องเจรจาตาม เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ไม่งั้นไม่มีทางคุยกันรู้เรื่อง แล้วรัฐบาลมีวิธีตอบประเด็นนี้ให้ประชาชนได้เข้าใจหรือเปล่า รวมทั้งที่ฮุนเซนบอกว่า หากเราไม่ปล่อยให้ศาลเป็นผู้ตัดสิน ปัญหานี้จะเหมือนฉนวนกาซาไม่มีวันจบสิ้น ทั้งการสู้รบเล็กหรือใหญ่จะเกิดขึ้นซ้ำๆ แล้วเหตุใดเราจึงต้องหวั่นเกรงต่อการขึ้นศาลหากเราบริสุทธิ์ใจ นี่คือการปลุกกระแสคลั่งชาติโดยไม่สนใจผลที่จะตามมา รัฐบาลไทยคงคิดว่าเรื่องนี้ไม่สำคัญ นายกคงคิดว่าเพื่อนพ่อแค่พูดลอยๆ แต่มันมีผลกระทบต่อความรู้สึกของคนไทยครับ เรื่องไม่ไปศาลโลกเมื่อวานพูดกันไปแล้ว แต่รัฐบาลไม่หือไม่อือไม่บอกในสิ่งที่ควรจะบอกเพื่อให้ประชาชนคลายความกังวล กลับกัน อ้วนภูมิธรรมจะฟ้องคนที่เอารูป เอ ไอ ที่ตัวเองไปให้ฮุนเซนลูบหัว รูปที่ว่าจะจริงหรือเท็จ แต่มันสะท้อนความไม่ไว้วางใจในรัฐบาล ที่แสดงความเกรงใจฮุนเซนจนไม่กล้าพูดอะไรออกมา ไม่ฉลาดครับ ดันมาฟ้องประชาชนของตัวเอง แทนที่จะแสดงให้ประชาชนเห็นว่าพร้อมจะจัดการปัญหากัมพูชาในทุกมิติ เห็นนายกคุยกับนักข่าว ได้แต่ถอนหายใจลึกๆ มันก็สมแล้วล่ะครับ รัฐบาลหุ่นเชิดจะทำอะไรมากกว่านี้คงไม่ได้ รอนายใหญ่สั่งอย่างเดียว ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอเป็นประจำทุกวัน สวัสดีครับ Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลแพมลี ตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty.